อันนี้ครับเดี๋ยวจะมาพูดกันเรื่องของทรายแมวนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็จะซื้อมา อันนี้เขาเขียนไว้ 6 ลิตรนะครับ จากข้อมูลที่ผมดูเนี่ย ปกติเวลาชั่งกิโลมันจะอยู่ประมาณ 2.7 กว่าๆโลนะครับ จากข้อมูลนะครับจากอันนี้จากข้อมูล แต่พอเราไปชั่งจริง ๆ แล้วเนี่ยครับทรายที่เป็นเต้าหู้ที่เขาว่ากันเนี่ย ไม่ถึง 2 กิโลนะครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริง ผมไปชั่งแล้วมันไม่ถึง 2 กิโลนะครับ ในราคาที่เราจะหาซื้อได้ที่อยู่ประมาณ 50 ปลายๆจนถึง 60-70 นะครับ ผมว่านะในพวก แอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นราคาที่แพงขึ้นมากว่านั้นอีก เล็กน้อยนะครับ อาจจะอยู่ที่ 90 100อะไรแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้ที่ผมดูเนี่ย นะครับ คือเขาเขียน 10 ลิตรอะ ผมไปลองชั่งดูนะ คือผมจะไม่สนจำนวนลิตรนะว่ามันเท่าไหร่นะ แต่ผมไปลองชั่งดูเนี่ย ถุงเนี้ยอยู่ที่ เกือบ 5 กิโลครับผม อีกนิดเดียวเลย อีกนิดเดียวมัน 49 ปลายๆแล้วอะนะครับ เกือบ 5 กิโล นะครับ ถ้าเราลองไปเทียบกันดูเนี่ยจำนวนลิตรเนี่ย ผมว่ามันอาจจะไม่ตรงสมมตินะลองดูนะ 6 ลิตรเนี่ยมัน 2.7 กว่าใช่ไหมครับ แล้วก็บวกเข้าไปอีกนิดนึง ถ้าเป็น 10 ลิตร ก็ไม่แน่อาจจะอยู่ประมาณเนี้ย4 โลประมาณนี้เลยนะครับ ปรากฏว่า เราจะซื้อตัวนี้ถ้าจะให้จำนวนกิโลเท่ากับตัวนี้ต้องซื้อจำนวนที่แพงกว่านะครับ ผมก็เลยมาบอกเอาไว้นะครับ ว่าเวลาเราซื้อทรายแมวเนี่ย ผมว่า ในความเห็นส่วนตัวนะ ผมว่าควรเลือกซื้อเป็นโล เป็นกิโลจริงๆอ่ะไม่ใช่ลิตรอ่ะ เพราะว่าลิตรอ่ะมีโอกาสที่มันไม่ตรง นะครับ มันไม่ตรงกับข้อมูล ข้อมูลลองไปหาก็ดูก็ได้ครับ ว่าทรายแมว 6 ลิตรเนี่ยจะเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเป็นน้ำมัน 1 ลิตรก็ 1 โล ถ้าเป็นปริมาตรอื่นนะ แต่ถ้าเป็นทรายแมวที่ผมเห็นเขียนไว้เนี่ย มันคือ 1 ลิตรเท่ากับ 2.76 กิโลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนี่ยฉะนั้นเราหากเป็นไปได้นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อเป็นแบบกิโลจะดีที่สุดนะครับ เพราะมันจะดูความคุ้มค่าได้ออกนะครับ อย่างเงี้ยหนักเลยนะจำนวนปริมาณอะไรมันก็เยอะกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับ เรียกว่าตัวนี้ใส่ได้แค่อันเดียว กระบะทรายอันขนาดกลางครับ ได้อันเดียวถ้าขนาดใหญ่ใส่ไม่ได้นะครับ ไม่พอครับ อันนี้ใส่ขนาดใหญ่ได้เลยสบายๆถ้าขนาดกลางก็ใส่ได้2นะครับ เนี่ย นะครับ ดังนั้นถ้าเป็นเรื่องเป็นกิโลเนี่ยลองนึกดูนะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับ คือ ยี่ห้อไหนก็ได้อะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นกิโลอ่ะ มันจะดีกว่านะครับ